สวัสดีครับผมมื้อนี้พวกพ่อมาอีกแล้วมื้อเนี่ยทีมงาน
มัน นั่งหลัง
ครับผมทีมงานบึงกาฬพี่กอบสายซุ่ม
เพราะว่าหนามันเบา
มื้อนี้มีโอกาสได้มา
กินแล้วคนนั่งหนา
ยิงปลานำกันพี่น้องเบิ่งเด้อทีมงาน ครับผมพี่กอบสายซุ่มครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
น้องเอ็มแล้วก็ทีมงานบึงกาฬครับผม
สวัสดีครับผม
ตอนนี้ยังบ่มาครบครับยังรอทีมงานอีก
รอทีมงานบึงกาฬ
บึงกาฬ
สายขวาทีมงานประกาศ
<laughs> กำลัง
เล่นโตซะเหลือเกิน
<laughs> เนี่ย
หาพันโชคอยู่กับพี่สัมพันธ์อยู่ครับตอนนี้นะ
ครับพี่กอบ
มานั่งถ่าจนสิรับแล้วนี่ ชั่วโมงกว่าแล้ว
<laughs> ชั่วโมงกว่า
ถ่าประธานมาประธานยังมาเทื่อนี่ เบิ่งดูว่ามาหมายนี่ป่ามันสิเล่นบักลี่ที่กันหมายทางโพตากบ่
พี่กอบว่าปลาเล่นบักดี้เพิ่นว่า
ไปโพตากกันเจ้าทินบอกว่าป่าหลายคักเพื่อนป่านี้มีไส้3บวกป่ายี่สกนวลจันทร์เขาเทื่อเป็นร้อยเพิ่นว่า พอได้ยินชื่อพันก็ไปแล้วหาป่าตัวนึงกับพ่อครับมื้อนั้น ก็อยากหัว
มื้อนี้สิพ่อโตบ่ครับสำหรับตัวมันเด้อ ผ่าน
หารุ่น
ทารุ่นเป็นกัน เอาครับเดี๋ยวรอทีมงานอีก ทีมบึงกาฬครับผม
3 คน
3 คนเนาะ
ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวไปติดตามภาพใต้น้ำครับผม งานเข้าครับลากเรือ เรือยังลากคนเลย <laughs> มันเจอ ก็แบบสู้ ตอนนี้ออกกำลังกาย
หาผมลงไปได้ลากออก กำลังอยู่เรือออกไปอยู่
เมื่อยควันลงครับ <laughs> ทีมงานคุณภาพ <laughs> โอ้ ตกมาน้ำเข้า น้องเอ้ย มาแห้วแล้วครับมื้อนี้ มากับพายุ <laughs> พักเดียว ไป แห้วแล้วครับมื้อนี้พายุ จะพายุมา ผู้เดียวหมานผู้เดียว จ้า หมานผู้เดียวนี่แหละ แห้วครับ แห้ว ไอ้กอบแห้ว แห้ว ขุดแห้วแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้แห้วมื้อนี้